ครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Printer Print สี่ นะครับ นะอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น HP นะครับ Laserjet Pro สองร้อย Color เอ็ม สองห้าหนึ่ง เอ็น ดับเบิลยู นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมาด้วย ฟังก์ชันนะครับมาด้วย ความเร็วนะครับในการปริ้นนะครับอยู่ที่ สิบสี่ แผ่นต่อนาทีนะครับสำหรับสีแล้วก็ขาวดำนะครับ แผ่นแรกนะครับความเร็วอยู่ที่ สิบเก้า วินะครับความละเอียดอยู่ที่ หกร้อยคูณหกร้อย นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับรองรับ Wi-Fi แล้วด้วยนะครับ นะ Wi-Fi ยู เอส บี แล้วก็ LAN นะครับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอขนาด ตัวนี้ หน้าจอขนาด หก นิ้วนะครับ ขนาด หก นิ้ว นะครับก็จะเป็นจอสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับหมึกเป็นแบบชนิดผงนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ หลอดด้วยกันนะครับโอเคนะครับมา เปิดกันดูข้างในกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นจอสีแล้วก็เป็นจอทัชสกรีนแล้วนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับต้องการที่จะรู้หมึกนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปนะครับ โดยโดยกดที่หน้าสัมผัสนี่แหละนะครับ แล้วก็กดได้เลยนะครับ ย้อนกลับนะครับ ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ก็ตั้งได้จากตัวหน้าจอเลยนะครับ นะ นะเมนูนะครับก็อยู่ที่นี่เลยนะครับ ถ้าต้องการ setup ให้กับตัว Access Point นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปที่ Setup Wizard ได้เลย โอเคนะครับ อันนี้ผม cancel เพราะว่าผมตั้งเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวตลับหมึกนะครับ ก็จะเป็นตลับหมึก นะเป็นแบบ ผงหมึกนะครับสีสีนะครับนะก็จะเป็นแถวเรียง นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ HP หนึ่ง สาม หนึ่ง เอ นะครับ แล้วก็จะเรียงกันไปเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์ย่อยนะครับ ซี เอฟ สอง หนึ่ง ศูนย์ เอ นะครับ แล้วก็ ซี เอฟ สอง หนึ่ง หนึ่ง เอ นะครับ ก็จะเรียงกันไปจนครบ สี่ สี โอเคนะครับ ถาดใส่นะครับ ถาดใส่นะครับจะอยู่ชั้นล่างนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับงานปริ้น นะครับสำหรับงานปริ้นในแต่ละครั้งนะครับ โอเคนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าจอนะครับหน้าจอสักนิดหนึ่งนะครับ หน้าจอเป็นแบบ pop-up นะครับ ในกรณีแบบในกรณีวางเรียบนะครับ นะก็ประมาณนี้ นะ ถ้าดันขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับงานออฟฟิศนะครับ งานออฟฟิศงานที่ต้องการคุณคุณภาพของภาพนะครับ ก็จะภาพก็จะประมาณนี้ นะ สีสันนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวกล้องนะครับที่ ที่ถ่ายด้วยนะครับ ในสีจริงเนี่ยค่อนข้างสดนะครับ ค่อนข้างจะสดเลยโอเคนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ รองรับ Wi-Fi แล้ว เพราะนั้นสามารถปริ้นผ่านมือถือได้นะครับ โดยผ่านแอปของ HP นะครับ แล้วก็ใช้ภายในวงแลนได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นใช้ต่อผ่านทางสายแลนนะครับ แล้วก็รองรับ ยู เอส บี นะครับ ก็ครบทุกฟังก์ชันนะครับ โอเคนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ หมึกนะครับ ราคาถูกลงมาเยอะแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ